สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English Magic ครับ วันนี้เราจะนำเสนอคำพูดง่ายๆ ที่สามารถนำไปช่วยบอกเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ครับ อย่างเวลาเรากำลังอยู่ในรถไฟฟ้าอย่างนี้ยครับ แล้วมีชาวต่างชาติเข้ามาถามเราว่า อีกกี่สถานีจะถึงสถานีสุขุมวิท ถ้านับจากจุดที่เราอยู่แล้วอีก 4 สถานีจะถึงนะครับ เราก็บอกว่าสุขุมวิท is four more stations สุขุมวิท is four more stations หมายถึงว่าอีก 4 สถานีก็จะถึงสุขุมวิทแล้วครับ
Excuse me.
Yes.
How many more stations is it to Sukhumvit?
Sukhumvit stations. Yeah. Okay, we are here, Silom. Sukhumvit is 1, 2, 3, 4 more stations.
Oh, okay.
Sukhumvit is 4 more stations.
Okay, thank you. And how many more stations to Ratchadaphisek from here?
Ratchadaphisek is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more stations. Ratchadaphisek is 10 more stations.
Okay, thank you.
Welcome. เป็นการช่วยเหลือแบบง่ายๆนะครับ ถ้าอีก 4 สถานีถึง four more stations ถ้าอีก 10 สถานีถึง 10 more stations สวัสดีครับ